วันนี้นะครับฉันจะพามาวัดชะอมตำบลหนองระเวียงจังหวัดนครราชสีมาภายในวัดร่มรื่นมากแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้กราบไหว้นะครับผมแล้วก็ยังมีจุดเช็คอินที่สามารถถ่ายรูปได้วันนี้ตั้งใจมาถวายสังฆทานแล้วก็อาบน้ำมนต์เป็นวัดที่ฉันมาบ่อยมากเลยแล้วก็นี่พระอาจารย์นะครับพระครูสุวิชานชโยดมนะครับ
ภาพแข็งแรงเด้อให้มีเงินเต็มเป๋าเด้อโยมตั้งอกตั้งใจโยมสาธุ
แล้วก็ทำการถวายธูปถวายเทียนถวายสังฆทานนะครับแล้วก็กรวดน้ำให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะไปอาบน้ำมนต์กัน
อาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ปีนี้ยังไม่ได้โดนน้ำมนต์จากทีเลยเนาะ
เดี๋ยวอาบน้ำมนต์เสร็จฉันจะพาไปดูโบสถ์ที่กำลังสร้าง
น้ำตะบองเพชรปักมือมากิน
เกิดเรื่องเลยมาทำบุญเกิดเรื่องเลยทันที
แวะปล่อยปลาก่อนจากนี้
ต่อมาฉันจะพามาดูโบสถ์แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จโบสถ์นี้ชื่อว่าโบสถ์มหาอุทเวสสุวรรณที่บอกว่าขนาดยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าโบสถ์สวยมากแล้ววันนี้พระอาจารย์ก็อนุญาตให้ขึ้นไปดูโบสถ์ชมโบสถ์เนาะ
อยาก แล้วบรรยากาศ
ก็ร่มรื่นร่มรื่น เข้ามาได้แต่พูดคำว่าโอ้โหโอ้โหทำไมมันสวยงามขนาดนี้ขอร้องทุกคนอย่าโฟกัสชุดฉันเด้อเพราะว่าฉันเพิ่งตื่นมาแล้วก็มาอาบน้ำมนต์อยากให้ทุกคนโฟกัสที่โบสถ์
ฉัน เพราะ
ว่าโบสถ์สวยมากภายในโบสถ์ก็คือแบบว่ามีจิตรกรรมฝาผนังเขาทำไว้อย่างงามเลยแล้วก็มีพระประธานองค์ใหญ่ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาทำบุญได้ครับผมอยากให้มากันเยอะๆนี่ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามไว้ได้เด้อครับ
แล้ว วัน